มารีวิวหูฟังสุดเจ๋งจากแบรนด์ HTC บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ธรรมดา นอกจากคุณภาพเสียงที่ปังแล้ว ยังมาพร้อมฟังก์ชันแปลภาษา AI ที่อำนวยความสะดวกสุดๆ ไปดูกันเลย เปิดกล่องกันเลย แพ็กเกจสวยงามมาก ดูหรูหรา ตัวหูฟังดีไซน์สวย น้ำหนักเบา ใส่สบายหูสุดๆ วัสดุดูแข็งแรงทนทาน และที่สำคัญของแท้ 100%รับประกัน 2 ปีด้วยนะ คุณภาพเสียง เสียงดีมาก ฟังเพลงเพราะมาก เบสแน่น เสียงใสชัดเจน ฟังได้เพลินทั้งวัน กันน้ำ IPX5 ไม่ต้องกลัวฝนตกหรือเหงื่อออกใช้งานได้อย่างสบายใจ ควบคุมเพลงได้ง่ายๆ สะดวกมากๆ แค่เคาะๆก็ใช้งานได้แล้ว ไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้นะ ฟังก์ชันแปลภาษา AI นี่คือจุดเด่นที่สุดของหูฟังตัวนี้
我是泰国人。
สวัสดี
Hello.
คุณคือใคร
Who are you?
สวัสดี
안녕하세요.
กินข้าวหรือยัง
밥은 먹었어.
แปลได้แม่นยำรวดเร็วสะดวกมาก เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ หรือต้องติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ หูฟังตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆ โดยรวมแล้ว ประทับใจหูฟัง HTC ตัวนี้มากๆ คุณภาพเสียงดีเยี่ยม ฟังก์ชันแปลภาษา AI ใช้งานง่ายสะดวกคุ้มค่ากับราคา ใครกำลังมองหาหูฟังคุณภาพดีแนะนำเลย พิกัดปักตะกร้าไว้ให้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากตุ๊กด้วยนะคะ